โอ้โห
หลงว่าเอา
ดีดีนะเดี๋ยวเจอแร่ทอง แร่ทองเปล่า ข้างบนนี้มีแร่ทองนะใครปล่อยข่าวไปเจอแร่ทองนะ สักพักเดียวอะพี่แม่งเป็นทางเดินเรียบเลยอะ วีโอปะ
โอ้น้ำมันเย็นมากเลยนะ
เฮ้ยสไลเดอร์เนี่ย เล่นสไลเดอร์ พี่ลืม แล้วเขาเล่นสไลเดอร์ลงมา
ใช่เหรอ
ใช่
โอ้ไหลมาเร็วมากเลยนะ
โอ้ เฮ้ยเอาจริงเหรอนั่นน่ะ
เดี๋ยว
อันตรายนะพี่นะ
ส่วนหัวป๊อกเลยนะ
เออ